สวัสดีค่ะ มาเจอกันนะคะ คลิปที่ สิบสอง ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ วันนี้นะคะวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนั้นครูจะสอนเด็กๆเรื่องอะไร ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่ครูจะสอนเด็กๆนะคะ ก็คือเรื่องของการบวกจำนวน สามจำนวนนะคะ ครูจะยกตัวอย่างนะคะ จำนวน สามจำนวน ซึ่งครูจะยกตัวอย่างเป็นไข่ไก่นะคะอ่ะโดยครูจะแบ่งไข่ไก่ออกเป็น สามกองนะคะ กองที่หนึ่งมีไข่ไก่สองฟองนะคะ กองที่สองมีไข่ไก่ทั้งหมดสี่ฟอง กองที่สามมีไข่ทั้งหมดหกฟองนะคะ ทั้งสามกองหรือว่าสามจานเนี่ยนะคะ มีไข่รวมกันกี่ฟอง อ่ะ เด็กๆทำยังไงคะ มีวิธีคิดอย่างไร อ่ะ ไปดูกัน วิธีแรกนะคะ เราจะใช้วิธีการนับจำนวนไข่กองที่หนึ่งกับกองที่สองนะคะ รวมกันก่อน แล้วจึงนับรวมกับไข่กองที่สาม ซึ่งเราจะได้ไข่ทั้งหมด สิบสอง ฟองนะคะ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกได้ว่า วงเล็บเปิดนะคะ ครูบอกแล้วว่าวงเล็บในคลิปที่แล้วนะคะ เราจะใส่วงเล็บไว้เพื่อที่เราจะหาคำตอบก่อนนะคะ เราจะได้ว่าวงเล็บเปิด สองบวกสี่ วงเล็บปิด บวกด้วย หก นะคะ สองมาจากไหน สองก็มาจากไข่กองที่หนึ่ง บวกกับสี่ ซึ่งเป็นไข่กองที่สอง และหกก็คือจำนวนไข่ในกองที่สามนั่นเองล่ะค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาหาคำตอบนะคะ สองบวกสี่บวกหก จะได้เท่ากับ หกบวกหก เท่ากับ สิบสอง นะคะ นี่คือวิธีการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปวิธีการที่สองนะคะ ก็คือนับไข่ไข่ไข่ไก่กองที่สองกับกองที่สามรวมกันก่อน แล้วจึงค่อยนับจำนวนไข่กองที่หนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะได้ทั้งหมด สิบสอง ฟองเหมือนกันนะคะ โดยเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สี่บวกหกบวกสอง เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ ควรใส่วงเล็บไว้ข้างหน้าระหว่างสี่กับหกนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่าครูอ่านใหม่นะคะ เพื่อให้เด็กๆไม่งงนะคะ ประโยคสัญลักษณ์จะเขียนได้ว่าวงเล็บเปิด สี่บวกหก วงเล็บปิดนะคะ บวกสอง เท่ากับสี่เหลี่ยมนะคะ คำตอบที่ได้คือ สี่บวกหกบวกสองนะคะ จะได้เท่าไหร่คะ ตรงนี้ครูบอกแล้วว่าในวงเล็บเราจะทำก่อนนะคะ สี่บวกหกได้สิบ เรามาเขียนฝั่งนี้นะคะ สิบบวกด้วยสอง สิบบวกสองได้สิบสองนะคะ ต่อไปวิธีการที่สามนะคะ ก็คือนับจำนวนไข่กองที่หนึ่งกับกองที่สามรวมกันก่อน แล้วจึงนับรวมกับไข่กองที่สอง เราก็ยังรวมกันได้เท่าไหร่เหมือนเดิม สิบสอง ฟองเหมือนเดิมนะคะ โดยประโยคสัญลักษณ์ก็จะเขียนแบบนี้ค่ะ วงเล็บเปิด สองบวกหกบวกสี่ เท่ากับสี่เหลี่ยม สองบวกหกบวกสี่นะคะ สองบวกหกได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง นะคะ อ่ะ นี่ก็คือสามวิธีนะคะในการหาคำตอบนะ การหาผลบวกของจำนวนนับเนี่ยนะคะนักเรียน การหาจำ เอ่อ หาคำตอบของจำนวนนับสามจำนวนเนี่ยเราจะใช้วิธีการบวกสองจำนวนใดก่อนก็ได้ นะคะ แล้วก็ ค่อยบวกอีกจำนวนที่เหลือนะคะ ถ้าเราบวกกันเลยทีเดียวเนี่ยมันจะเยอะแล้วมันจะมั่ว เพราะฉะนั้นบวกกันสองจำนวนก่อน จำนวนใดก็ได้เอามาบวกกันก่อน แล้วก็ค่อยบวกกับจำนวนที่เหลือนะคะ มันจะง่ายนะคะ เอาละค่ะ ต่อไปเป็นภาระงานที่เด็กๆจะต้องทำนะคะ ก็คือหน้าแปดสิบสอง นะคะ หน้าแปดสิบสอง ข้อที่หนึ่งให้เขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่หายไปนะคะ เขายกตัวอย่างในข้อที่หนึ่งมาให้นะคะ ควรจะทำให้ดูในข้อที่สองนะคะ เขาให้เป็นตัวเลขมา มีเลข หนึ่ง เลขสาม เลขสิบ อ่ะ อันนี้เด็กๆดูออกไหมคะ คือส่วนย่อยกับส่วนรวมนั่นเองนะคะ อันนี้เขาให้สิบมาใช่ไหมคะ แล้วก็ให้จำนวนย่อยคือสามกับหนึ่งมา แล้วให้เราเติมคำตอบจำนวนที่เหลือ พูดง่ายๆว่า เราเอาจำนวนสามจำนวนบวกกันให้ได้สิบ นะคะ ซึ่งเขาให้ตัวเลขมาแล้วสองตัวคือ สามและหนึ่ง เราก็เอาสอง เอ่อ สองตัวที่เขาให้มาคือสามกับหนึ่งเนี่ยมาบวกกันก่อนใช่ไหมคะ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกอีกเท่าไหร่ถึงจะได้สิบ ใช้วิธีการใดได้บ้างนะคะ ก็คือควรจะใช้วิธีการนับต่อนะคะ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบนะคะ ครูออนใช้วิธีการนับต่อนะคะ ตรงนี้ครูออนใส่เลขหกนะคะ หมายความว่า สิบ เท่ากับ สามบวกหนึ่งบวกหก นะคะ สามบวกหนึ่งบวกหกนั่นเองนะคะ อ่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สอง เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยม เขาให้ประโยคสัญลักษณ์มาว่า สี่ เอ่อ โทษค่ะ หกบวกสี่บวกสองเท่ากับสี่เหลี่ยม นะคะ เราก็ เอามาเขียนได้ว่า หกบวกสี่บวกสองเท่ากับวงเล็บเปิด หกบวกสี่เหลี่ยม วงเล็บปิด แล้วบวกด้วยสอง ในสี่เหลี่ยมตัวนี้เราจะใส่เลขอะไรลงไป ใส่เลขอะไรคะ เลขสี่ใช่ไหมคะ เพราะเมื่อกี้หกบวกสี่ใช่ไหม อ่ะ ทีนี้พอหกบวกสี่อยู่ในวงเล็บใช่ไหมคะ หกบวกสี่ได้เท่ากับสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆทำได้ไหมคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เอ่อ มันอาจจะยากหรือว่าสับสนเล็กน้อยนะคะ เด็กๆพยายามทำความเข้าใจนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงนี้นะคะ เด็กๆถามผู้ปกครองได้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องที่ยากจนเกินไป แต่ถ้าเกิดเด็กๆไม่เข้าใจ เด็กๆก็สามารถที่จะกลับไปดูย้อนกลับไปดูได้นะคะ ในคลิปแรกๆนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูต้องลาไปแล้วนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย